ทุกความสัมพันธ์ เริ่มจากการแลกพลังที่สวยงาม ทุกคำพูด ทุกการแตะต้อง ทุกการสนใจ คือพลังที่เราให้ และพลังที่เราได้รับกลับ เธอให้เวลา เขาให้รอยยิ้ม เธอฟัง เขาเปิดใจ ทั้งคู่ต่างให้ในจังหวะที่พอดีกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณส่งข้อความก่อนทุกวัน เขาอ่าน แต่ไม่ตอบ คุณเป็นคนถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม แต่ไม่มีใครถามกลับ และในทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร คุณก็เผลอส่งพลังชีวิตออกไปทีละน้อย จนไม่เหลือแรงจะรักตัวเอง ชมคลิปเต็มได้ใน กฎแห่งการไหลเวียนพลังงานความรัก บนช่อง OracleBytes